เป็นเรื่องราวที่ชวนให้เราหวนกลับไปนึกถึงช่วงเวลาหนึ่งของโลกอินเทอร์เน็ตไทย ช่วงที่ทุกอย่างยังใหม่ ยังสด และยังเต็มไปด้วยความตื่นเต้น จากการได้ก้าวเข้าสู่พื้นที่ดิจิทัลที่กำลังค่อยๆ ขยายตัว ในยุคที่อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงยังไม่ใช่เรื่องปกติ แต่คนไทยหลายล้านคนเริ่มรู้จักกับคำว่าออนไลน์ และหนึ่งในเว็บที่อยู่ในความทรงจำของใครหลาย ๆ คน ก็คือ MThai.com เว็บไซต์ที่กลายเป็นสัญลักษณ์ของความบันเทิงไทยบนโลกดิจิทัลยุคแรก ๆ มันคือพื้นที่ที่ทำให้เรารู้สึกว่าอินเทอร์เน็ตไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือทำงานหรือแค่ข้อมูล แต่คือความสนุกที่สามารถเข้าถึงได้จากหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเราเอง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EDD Channel ช่องที่จะพาคุณไปสำรวจเรื่องราว ไอ ที ธุรกิจ และสตาร์ทอัพ เราจะเล่าเรื่องยาก ๆ ให้คุณเข้าใจง่าย แบบจับใจความได้ทันทีทำให้ทุกแนวคิดซับซ้อนกลายเป็นเรื่องที่คุณเข้าใจและสนุกไปกับมัน เข้าใจง่าย กระชับ และทันเหตุการณ์เสมอ ถ้าคุณอยากติดตามเรื่องราวเด็ด ๆ ของโลกเทคโนโลยีและธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ ย้อนกลับไปในช่วงต้นทศวรรษ สองพัน อินเทอร์เน็ตในไทยเริ่มถูกพูดถึงมากขึ้น จากเดิมที่ยังต้องใช้โมเด็ม ห้าสิบหก เค ต่อเข้ากับสายโทรศัพท์ เสียง ตืดตืดแกรกแกรกกลายเป็นความคุ้นเคยของคนที่เริ่มใช้อินเทอร์เน็ต แต่การเข้าถึงข้อมูลและความบันเทิงยังค่อนข้างจำกัด เว็บไซต์ในยุคนั้นส่วนใหญ่เป็นเว็บบอร์ด ขายของออนไลน์แบบบ้านๆ หรือเว็บข่าวสารที่ยังไม่หลายหลายเท่าไหร่นัก แล้วจู่ๆ ก็มีเว็บหนึ่งที่เข้ามาสร้างสีสันให้กับวงการ นั่นก็คือ MThai.com จุดเด่นของ MThai ไม่ใช่แค่การเป็นเว็บที่รวมข่าวสารบันเทิง แต่ยังเป็นเว็บที่มีคอนเทนต์วิดีโอ และที่สำคัญคือเว็บดูหนัง ในยุคที่ YouTube ยังไม่เป็นที่รู้จักในไทย การที่คนไทยสามารถเปิดคอม แล้วดูหนัง ดูคลิปวิดีโอผ่าน MThai มันเป็นเรื่องใหม่ที่ตื่นตาตื่นใจมาก ลองคิดภาพตอนนั้น คุณนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ พี ซี จอ ซี อาร์ ที ขนาดใหญ่ อินเทอร์เน็ตอาจจะช้า แต่คุณสามารถเข้า MThai แล้วกดดูคลิปตัวอย่างหนัง ดูหนังสั้น หรือแม้กระทั่งดูละครย้อนหลังได้ สิ่งนี้เปลี่ยนพฤติกรรมของผู้ใช้อินเทอร์เน็ตไทยไปอย่างสิ้นเชิง เพราะจากเดิมที่ต้องรอทีวี หรือไปเช่าวิดีโอที่ร้านเช่า ตอนนี้แค่ต่อเน็ตแล้วเข้าเว็บ ก็สามารถรับความบันเทิงได้เลย MThai ยังสร้างปรากฏการณ์ด้านคอมมูนิตี้ เพราะไม่ได้มีแค่หนังหรือคลิปวิดีโอ แต่ยังมีพื้นที่สำหรับเขียนบล็อก มีบอร์ดพูดคุย มีบทความบันเทิง ดารา กีฬา ข่าวรอบโลก ทุกอย่างถูกรวมอยู่ในที่เดียว ให้ MThai กลายเป็นเหมือนศูนย์รวมความบันเทิงดิจิทัลของคนไทย สิ่งที่น่าสนใจคือ MThai เกิดขึ้นในยุคที่คอนเทนต์ยังไม่ได้ถูกเรียกว่าคอนเทนต์เหมือนทุกวันนี้ สมัยนั้นเราเรียกกันว่า บทความ ข่าวสาร หรือคลิปวิดีโอ แต่ MThai มองเห็นก่อนใครว่า วันหนึ่ง คนจะใช้เวลาส่วนใหญ่บนโลกออนไลน์เพื่อเสพความบันเทิง และเขาก็สร้างฐานผู้ใช้ขนาดใหญ่ที่ภักดีต่อแบรนด์ได้สำเร็จ หลายคนอาจจำได้ว่า เวลาไปโรงเรียนหรือที่ทำงาน กลับบ้านมาก็จะเข้า MThai เพื่อเช็คข่าวดารา ดูคลิปตลก หรืออ่านกระทู้ที่คนพูดถึงกันมากๆ จนถึงขั้นว่าวันนี้คุณเข้า MThai หรือยัง กลายเป็นประโยคที่เพื่อนๆใช้ถามกัน เหมือนกับยุคต่อมาที่เราถามกันว่า วันนี้เข้า Facebook หรือยัง หนึ่งในจุดแข็งที่ทำให้ MThai ดังมาก คือการนำเสนอหนังออนไลน์ แม้ในยุคนั้นความเร็วอินเทอร์เน็ตอาจจะไม่เหมือนสมัยนี้ แต่ MThai ก็ใช้วิธีสตรีมมิ่งที่เหมาะสมกับเครือข่ายยุคนั้นทำให้ผู้ใช้สามารถดูได้ แม้จะต้องรอโหลดนิดหน่อย แต่มันก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ของการดูหนังในไทย นี่คือเหตุผลที่หลายคนเรียก MThai ว่าเว็บดูหนังตัวแรก ๆ ของไทย แต่ MThai ไม่ได้หยุดแค่หนัง เขายังแตกลายคอนเทนต์ไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเพลง ข่าว บทสัมภาษณ์ดารา และกิจกรรมออนไลน์ต่างๆ เช่น การโหวตดาราที่คุณชื่นชอบ การเล่นเกมออนไลน์ที่เชื่อมกับเว็บไซต์ และการจัดอีเวนท์ที่ดึงคนจากโลกออนไลน์ไปเจอกันในโลกจริง MThai จึงไม่ได้เป็นแค่เว็บ แต่เป็นชุมชนที่มีชีวิตชีวา และอีกสิ่งที่ MThai ทำได้ดีมาก คือการสร้างแบรนด์ที่ฝังอยู่ในใจผู้ใช้ สีเหลืองสดของโลโก้ MThai และตัวอักษร M ใหญ่ ๆ นั้น กลายเป็นภาพจำที่ติดตาผู้ใช้อินเทอร์เน็ตทุกคน การเข้า MThai ไม่ใช่แค่การเข้าเว็บเพื่อหาข้อมูล แต่มันคือการเข้าไปอยู่ในโลกแห่งความสนุก ที่คุณสามารถอัปเดตทุกเรื่องราวได้แบบไม่ตกเทรนด์ สิ่งเหล่านี้เองที่ทำให้ MThai ยืนหยัดอยู่ในวงการได้ยาวนาน ไม่ใช่เพราะโชคช่วย แต่เพราะเขารู้ว่าผู้ใช้อินเทอร์เน็ตไม่ได้แค่อยากรู้ข่าว แต่เขาอยากสนุก อยากอิน อยากมีส่วนร่วม และ MThai ก็มอบสิ่งนั้นให้ตั้งแต่ยุคที่ยังไม่มีใครคิดว่าคอนเทนต์ออนไลน์จะกลายเป็นอุตสาหกรรมใหญ่ได้ขนาดนี้
เมื่อเรามองย้อนกลับไป สิ่งที่ทำให้ MThai โดดเด่นกว่าหลายเว็บในยุคนั้น คือการเป็นเว็บที่เข้าใจผู้ใช้งานจริง ๆ เพราะต้องไม่ลืมว่าคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตในยุคแรก ๆ ไม่ได้มีจำนวนมากเหมือนปัจจุบัน คนที่เข้ามาออนไลน์ คือกลุ่มวัยรุ่น วัยทำงาน ที่อยากหาความสนุก ความบันเทิง และอยากเชื่อมต่อกับคนอื่น ๆ ที่มีความสนใจเหมือนกัน MThai จึงสร้างสรรค์คอนเทนต์ที่จับใจกลุ่มเป้าหมายได้แบบตรงจุด ลองนึกภาพยุคนั้นนะครับ การค้นหาข้อมูลยังไม่ง่ายแบบทุกวันนี้ Google ยังไม่ได้ถูกใช้แพร่หลายขนาดนี้ หลายคนค้นหาผ่านเว็บท่า เช่น สนุก กระปุก หรือ Yahoo แต่สิ่งที่แตกต่างคือ MThai วางตัวเองเป็นเว็บบันเทิงอย่างเต็มตัว ไม่ได้เน้นสาระวิชาการมาก แต่เน้นสิ่งที่คนไทยอยากเสพจริง ๆ เช่น ข่าวดารา คลิปเด็ด คลิปฮา คลิปแปลก ๆ และโดยเฉพาะหนังออนไลน์ นี่เองที่ทำให้ MThai กลายเป็นเหมือนบ้านหลังใหญ่ที่ใครๆ ก็อยากแวะเข้ามาทุกวัน เพราะพอเปิดเข้ามาแล้ว จะรู้สึกว่าโลกมันกว้างขึ้น มีอะไรใหม่ๆ ให้ดู มีอะไรให้แชร์กับเพื่อนๆ ที่โรงเรียน ที่ทำงาน และแม้กระทั่งในร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ MThai ก็กลายเป็นเว็บที่เด็กๆ นั่งกดเข้าไปกันเสมอ หนึ่งในคอนเทนต์ที่ MThai ประสบความสำเร็จมาก ก็คือ MThai Movie ซึ่งเป็นหมวดที่รวมตัวอย่างภาพยนตร์ ข่าวหนัง และบางครั้งยังมีการสตรีมภาพยนตร์ออนไลน์ให้ชมได้ฟรี ถือเป็นครั้งแรก ๆ ที่คนไทยได้สัมผัสประสบการณ์การดูหนังผ่านอินเทอร์เน็ต ไม่ต้องไปเช่าวิดีโอ ไม่ต้องรอแผ่น ดี วี ดี ออก แค่กดเปิดเว็บก็สามารถเสพความบันเทิงได้ทันที ถึงแม้คุณภาพภาพยนตร์จะไม่ได้คมชัดแบบ Full เอช ดี อย่างยุคปัจจุบัน แต่ในตอนนั้นมันคือสิ่งมหัศจรรย์ของเทคโนโลยี ที่สำคัญ MThai ยังรู้จักสร้างกิจกรรม ให้คนอยากเข้ามามีส่วนร่วม เช่นการโหวตนักแสดงที่ชอบ การเขียนรีวิวหนังแล้วลุ้นรับของรางวัล หรือแม้กระทั่งการจัดอีเวนต์ออนไลน์ ที่ดึงให้คนจำนวนมากเข้ามาโต้ตอบกันในเว็บ สิ่งเหล่านี้สร้างความรู้สึกว่า MThai ไม่ใช่แค่เว็บที่เราเข้าไปอ่านแล้วออกมา แต่เป็นเว็บที่เราอยู่ด้วย และใช้เวลาอยู่กับมัน อีกสิ่งที่ต้องพูดถึงคือ MThai Forum หรือพื้นที่กระทู้สนทนา แม้มันอาจจะไม่ดังเท่าพันทิป แต่ MThai Forum ก็เป็นอีกหนึ่งคอมมูนิตี้ที่มีสีสันมาก โดยเฉพาะในหมวดบันเทิง กีฬาและแฟชั่น หลายกระทู้ดังในยุคนั้นก็เกิดขึ้นจากตรงนี้ ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่า MThai เข้าใจวัฒนธรรมออนไลน์แบบ Community Driven หรือขับเคลื่อนด้วยผู้ใช้ตั้งแต่เนิ่นๆ นอกจากนี้ MThai ยังเป็นเว็บแรก ๆ ที่จริงจังกับการทำ Multimedia Content ซึ่งในยุคต้น สองพัน ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย เพราะอินเทอร์เน็ตยังช้า การอัปโหลดวิดีโอยังไม่สะดวก แต่ทีม MThai เลือกที่จะลงทุนในด้านนี้ พยายามหาวิธีทำให้วิดีโอโหลดได้เร็วที่สุดในเงื่อนไขของเทคโนโลยีสมัยนั้น เพื่อสร้างประสบการณ์ใหม่ให้ผู้ใช้ และนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ MThai ไม่ได้เป็นแค่เว็บข่าว แต่กลายเป็นเว็บบันเทิงเต็มรูปแบบ เรายังจำได้ใช่ไหมครับว่า โลโก้สีเหลืองสดของ MThai นั้น มันเหมือนการประกาศว่าที่นี่คือพื้นที่แห่งความสนุก ทุกครั้งที่เห็นเราจะรู้สึกเหมือนมีอะไรใหม่ๆ รอเราอยู่ ไม่ว่าจะเป็นข่าวดารา คอนเสิร์ต คลิปตลก หรือแม้แต่การ์ตูนออนไลน์ MThai ทำให้สิ่งเหล่านี้กลายเป็นประสบการณ์ดิจิทัลที่จับต้องได้จริงในชีวิตประจำวัน อีกมุมที่น่าสนใจคือ MThai ช่วยปูทางให้กับธุรกิจออนไลน์ไทยด้วย เพราะเมื่อเว็บนี้ได้รับความนิยมสูง มันก็กลายเป็นพื้นที่โฆษณาที่บริษัทต่างๆ ต้องการ แบรนด์ที่อยากเข้าถึงคนรุ่นใหม่ ก็เลือกลงโฆษณาใน MThai ไม่ว่าจะเป็นสินค้าไอที มือถือ หรือแม้แต่สินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไป และนี่คือการเปิดประตูสู่โลก digital marketing ในไทยยุคแรก ๆ ในเชิงธุรกิจ MThai ยังแสดงให้เห็นถึงโมเดลการสร้างรายได้จากคอนเทนต์บันเทิง ซึ่งต่อมากลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับเว็บอื่น ๆ และแม้แต่สื่อดั้งเดิม เช่น นิตยสาร รายการทีวี ก็เริ่มปรับตัวเข้าสู่โลกออนไลน์ตามรอย MThai และสิ่งที่เราต้องไม่ลืมคือ บทบาทของ MThai ในการปลุกกระแสวัฒนธรรมออนไลน์ให้คนไทยคุ้นเคยกับคนไทย เพราะในอดีตการดูทีวีเป็นเรื่องทางเดียว คือเปิดแล้วดู แต่พอเข้า MThai คุณสามารถกดโหวตแสดงความคิดเห็น แชร์ไปยังเพื่อนๆ สิ่งนี้ทำให้ผู้ใช้ไม่ใช่แค่ผู้ชม แต่กลายเป็นผู้มีส่วนร่วมกับคอนเทนต์ด้วย ถ้าเปรียบเทียบ MThai ในยุคนั้น ก็คงไม่ต่างอะไรกับ YouTube หรือ Netflix เวอร์ชั่นไทยที่เกิดขึ้นก่อนใคร เพียงแต่เทคโนโลยียังไม่พร้อมเท่า และพฤติกรรมคนก็ยังอยู่ในช่วงเรียนรู้ แต่สิ่งที่ M ทำไว้ ถือเป็นการวางรากฐานให้กับพฤติกรรมผู้ใช้อินเทอร์เน็ตไทย ที่ต่อมากลายเป็นเรื่องปกติ เพราะทุกวันนี้เราเปิดมือถือแล้วกดดู YouTube หรือเปิด Netflix เป็นเรื่องง่าย แต่ในยุคแรกที่ยังไม่มีใครทำ MThai คือผู้บุกเบิก และการบุกเบิกนั้นทำให้หลายคนจดจำจนถึงทุกวันนี้
เมื่อพูดถึง MThai ในยุคเฟื่องฟูจริง ๆ เราจะนึกถึงภาพของเว็บที่มีครบทุกอย่างในที่เดียว แต่สิ่งที่ทำให้ MThai ยืนระยะอยู่ได้ยาวนานกว่าหลายเว็บในรุ่นเดียวกัน คือความสามารถในการปรับตัว เพราะอย่าลืมว่าตั้งแต่ต้นทศวรรษ สองพัน เป็นต้นมา โลกออนไลน์เปลี่ยนเร็วมาก เว็บที่ดังในปีนี้อาจหายไปในปีหน้าได้ทันที ถ้าไม่อัปเดตตามพฤติกรรมผู้ใช้ ช่วงเวลาที่ท้าทายที่สุดของ MThai คือการรับมือกับการเกิดขึ้นของแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียรุ่นใหม่ อย่าง ไฮไฟว์ Facebook และ YouTube ซึ่งทั้งหมดนี้เข้ามาแย่งเวลาผู้ใช้อินเทอร์เน็ตไปอย่างมหาศาล
ไฮไฟว์ ทำให้คนมีโปรไฟล์ออนไลน์ส่วนตัว มีเพื่อน มีการฝากข้อความ ซึ่งดึงดูดวัยรุ่นไทยจำนวนมาก Facebook เปิดตัวและเริ่มขยายตัวอย่างรวดเร็วในไทย ราวปี สองพันแปด ถึง สองพันเก้า กลายเป็นศูนย์กลางการสื่อสารใหม่ YouTube ซึ่งเกิดขึ้นในปี สองพันห้า และเข้ามาเป็นพื้นที่ที่ทุกคนสามารถอัปโหลดวิดีโอของตัวเองได้ คำถามคือ แล้ว MThai ทำยังไงถึงยังอยู่ได้ คำตอบก็คือ MThai ไม่ได้ยืนเฉยๆ แต่เลือกที่จะปรับตัวเข้าสู่ยุคใหม่ โดยการเน้นไปที่คอนเทนต์ที่จัดทำโดยทีมงาน และมีคุณภาพ เพื่อสร้างความแตกต่างจากโซเชียลที่ใครๆก็อัปโหลดได้ ยกตัวอย่างเช่น รายการออนไลน์ที่สร้างขึ้นมาเฉพาะในเว็บ MThai เช่น ข่าวบันเทิง รายการรีวิวหนัง รายการทอล์กสั้นๆ หรือคลิปตลกที่ตัดต่อมาอย่างดี สิ่งนี้ทำให้ผู้ใช้รู้สึกว่า ถ้าอยากดูคอนเทนต์คุณภาพในแบบไทยๆ ต้องมาที่ MThai อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือ MThai Movie Awards หรือกิจกรรมที่ให้ผู้ชมโหวตหนัง และนักแสดงที่ตนเองชื่นชอบ กิจกรรมลักษณะนี้กลายเป็นอีเวนต์ออนไลน์ที่ดึงผู้ใช้จำนวนมหาศาลเข้ามามีส่วนร่วม และยังสร้างแบรนด์ MThai ให้กลายเป็นผู้เล่นสำคัญในวงการบันเทิงไทยด้วย ไม่ได้เป็นแค่เว็บธรรมดา แต่กลายเป็นสื่อที่มีอิทธิพลต่อการตัดสินใจ และรสนิยมของผู้บริโภค นอกจากนี้ MThai ยังเป็นหนึ่งในเว็บแรก ๆ ที่เชื่อมโยงระหว่างโลกออนไลน์กับโลกออฟไลน์ได้สำเร็จ เช่น การจัดกิจกรรมประกวดนางงามออนไลน์ หรือการจัดคอนเสิร์ตที่มีการถ่ายทอดสดผ่านเว็บ สิ่งนี้เกิดขึ้นในช่วงที่การสตรีมสด live streaming ยังถือว่าใหม่มากในไทย แต่ MThai กล้าที่จะลองทำ และมันก็ประสบความสำเร็จไม่น้อย ถ้าเรามองในเชิงธุรกิจ MThai ถือว่าเป็นตัวอย่างของการพัฒนาแพลตฟอร์มไทย ที่แข่งขันกับยักษ์ใหญ่ต่างชาติได้อย่างสมศักดิ์ศรี เพราะในขณะที่ YouTube มีฐานผู้ใช้ทั่วโลก แต่คนไทยหลายล้านคนยังเลือกเข้ามาดูคลิป ดูหนัง และอ่านข่าวใน MThai เพราะรู้สึกว่ามันตอบโจทย์รสนิยมไทยมากกว่า สิ่งนี้บอกเราได้อย่างชัดเจนว่า การสร้างสื่อดิจิทัลที่ยั่งยืนไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครใหญ่กว่ากัน แต่ขึ้นอยู่กับว่าใครเข้าใจผู้ใช้มากกว่ากัน MThai อาจไม่ได้มีทรัพยากรระดับ Google หรือ Facebook แต่เขามีความเข้าใจคนไทยอย่างลึกซึ้ง และใช้สิ่งนั้นเป็นจุดแข็งในการแข่งขัน อีกหนึ่งกลยุทธ์ที่ช่วย MThai ยืนระยะคือ การแตกลายคอนเทนต์ ไม่ได้มีแค่หนังหรือข่าวบันเทิง แต่ยังมีหมวดอื่น ๆ ที่เข้ากับความสนใจของคนอินเทอร์เน็ตไทย เช่น หมวดดวงสำหรับคนที่ชอบเช็คดวงรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือน หมวดกีฬาที่รายงานข่าวบอล ข่าวมวย และกีฬาไทย ๆ หมวดแฟชั่นและความงามที่ดึงดูดกลุ่มผู้หญิงรุ่นใหม่ หมวดไลฟ์สไตล์ที่นำเสนอเรื่องกิน เที่ยว สุขภาพ สิ่งเหล่านี้ทำให้ MThai ไม่ได้เป็นเว็บที่คนเข้าเพียงเพื่อดูหนัง แต่กลายเป็นเว็บที่ตอบโจทย์ทุกมิติของการใช้ชีวิตประจำวัน คล้ายๆกับการเป็น lifestyle portal ที่ครอบคลุมทั้งความสนุกและสาระ อีกประเด็นที่น่าสนใจคือ การที่ MThai เลือกใช้ภาษาและโทนการเขียนที่เข้ากับคนไทยจริง ๆ บทความข่าวบันเทิงจะมีโทนสนุกสนุก อ่านง่าย ไม่เป็นทางการเกินไป บางครั้งใส่มุกตลกเล็กๆ เพื่อให้คนอ่านเพลิน นี่คือสิ่งที่ต่างจากเว็บข่าวใหญ่ ๆ ที่มีโทนทางการ จนทำให้ MThai เข้าถึงง่าย และถูกใจคนทั่วไป และเมื่อยุคมือถือเริ่มบูมขึ้น MThai ก็ไม่ยอมแพ้ เขารีบทำ mobile version และต่อมาก็มีแอปพลิเคชันของตัวเอง ซึ่งถือว่าเป็นการปรับตัวครั้งใหญ่ เพราะถ้าเว็บใดยังอยู่แค่ในคอมพิวเตอร์ ก็มักจะถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง แต่ MThai ก้าวเข้าสู่โลกมือถือได้ทัน ทำให้ฐานผู้ใช้ยังคงเหนียวแน่น เราจะเห็นได้ว่าสิ่งที่ทำให้ MThai อยู่ได้ยาวนานก็คือ การเป็นมากกว่าเว็บ แต่เป็นแบรนด์ที่คนจดจำและไว้ใจ เวลาคนพูดถึงข่าวบันเทิงออนไลน์ หรือเว็บดูหนัง ชื่อแรก ๆ ที่ผุดขึ้นมาในหัวก็คือ MThai และแม้ในปัจจุบันที่มีแพลตฟอร์มมากมายเกิดขึ้น แต่ชื่อ MThai ก็ยังคงมีคุณค่าในเชิงความทรงจำของคนไทยจำนวนมาก เมื่อเวลาล่วงเข้าสู่ช่วงปี สองพันสิบ เป็นต้นมา โลกอินเทอร์เน็ตไทยเข้าสู่ยุคการแข่งขันที่รุนแรงมากขึ้น นี่คือช่วงเวลาที่ Facebook ครองตลาดโซเชียลอย่างเบ็ดเสร็จ YouTube กลายเป็นแพลตฟอร์มวิดีโออันดับหนึ่งของโลก และสื่อดั้งเดิมในไทย ทั้งทีวี หนังสือพิมพ์ นิตยสาร ก็เริ่มทยอยย้ายเข้าสู่ออนไลน์ทำให้ MThai ซึ่งเคยเป็นเจ้าใหญ่ในโลกบันเทิงออนไลน์ ต้องเผชิญกับแรงกดดันครั้งใหม่ คำถามสำคัญคือ MThai จะทำยังไงให้ยังคงอยู่ในใจผู้ใช้อินเทอร์เน็ตไทยได้ สิ่งที่ MThai ทำก็คือการรีแบรนด์ตัวเอง จากการเป็นเว็บบันเทิงออนไลน์ ไปสู่การเป็นสื่อดิจิทัลครบวงจร จุดยืนที่เคยเน้นหนัง บันเทิง ดาราเพียงอย่างเดียว เริ่มถูกขยายไปสู่คอนเทนต์เชิงข่าวจริงจังมากขึ้น ทั้งการเมือง เศรษฐกิจและสังคม เพื่อแข่งขันกับเว็บข่าวออนไลน์รุ่นใหม่ ที่กำลังมาแรงอย่างไทยรัฐออนไลน์ Daily News ออนไลน์ รวมถึง Voice ที วี และ The Standard ในยุคต่อมา แต่ถึงแม้จะขยายตัว MThai ก็ยังคงเอกลักษณ์ในเชิงบันเทิงและวัฒนธรรมป๊อปเอาไว้เสมอ เพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้ผู้ใช้รู้สึกว่า MThai แตกต่างจากสื่อข่าวทั่วไป ในขณะที่เว็บข่าวเจ้าอื่น อาจเน้นความจริงจังและเข้มข้น MThai เลือกที่จะใส่ความเป็นเพื่อนลงไปในคอนเทนต์ทำให้เวลาคนอ่านรู้สึกเหมือนกำลังคุยกับใครสักคน ไม่ใช่แค่รับสารจากสำนักข่าว ในช่วงนี้เอง MThai ได้พัฒนา MThai วิดีโอให้แข็งแรงขึ้น เพื่อแข่งขันกับ YouTube ถึงแม้จะไม่สามารถชนะในเชิงจำนวนผู้ใช้งานได้ แต่ MThai วิดีโอมีจุดเด่นตรงที่เป็นวิดีโอที่คัดแล้ว และมีความเป็นไทยสูง เช่น รายการตลกไทย รายการสัมภาษณ์ศิลปินไทย คลิปบันเทิงที่เข้ากับวัฒนธรรมคนไทย สิ่งนี้ช่วยรักษาฐานแฟนเดิมที่ยังชอบเสพสื่อในแบบที่คนไทยทำเพื่อคนไทย อีกหนึ่งก้าวที่น่าสนใจคือ การที่ MThai ร่วมมือกับพันธมิตรทางธุรกิจ เพื่อเสริมความแข็งแกร่ง เช่น การจับมือกับค่ายหนัง ค่ายเพลง และผู้จัดคอนเสิร์ต เพื่อนำคอนเทนต์พิเศษมาเผยแพร่ในเว็บ MThai ก่อนใคร หรือการได้สิทธิพิเศษในการจัดกิจกรรมร่วมกับดาราและศิลปินดัง สิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้ใช้รู้สึกว่าการเข้ามาใน MThai ไม่ใช่การเสพข่าวทั่วไป แต่เป็นการเข้ามาสัมผัส Exclusive Content ที่หาที่อื่นไม่ได้ ในด้านเทคโนโลยี MThai ก็พยายามปรับตัวอย่างต่อเนื่อง เช่น การทำให้เว็บรองรับ Responsive Design เพื่อใช้งานได้ดีทั้งในคอมพิวเตอร์และมือถือ การพัฒนาแอปพลิเคชัน MThai เพื่อให้ผู้ใช้เข้าถึงคอนเทนต์ได้สะดวกขึ้น และการทดลองใช้เทคโนโลยี Live Streaming ถ่ายทอดสดคอนเสิร์ต งานประกาศรางวัล หรืองานอีเวนต์ใหญ่ ๆ ที่จัดโดย MThai เอง ช่วงนี้เองเราจะเห็นการถือกำเนิดของ MThai Awards ซึ่งกลายเป็นเวทีสำคัญที่ตอกย้ำความเป็นสื่อบันเทิงดิจิทัลของไทย การจัดงานประกาศรางวัลออนไลน์ที่จริงจัง และมีการมอบรางวัลอย่างเป็นทางการทำให้ MThai ไม่ได้อยู่แค่ในโลกออนไลน์อีกต่อไป แต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของวงการบันเทิงไทยโดยตรง ดาราและศิลปินต่างให้ความสำคัญกับเวทีนี้ เพราะมันสะท้อนกระแสความนิยมของคนในโลกดิจิทัล ในขณะเดียวกัน MThai ยังขยายคอนเทนต์ไปสู่คอลัมน์เชิงลึก เช่น บทสัมภาษณ์ดารา บทวิเคราะห์สังคม รวมถึงบทความเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ เช่น การท่องเที่ยว อาหารและสุขภาพ เพื่อดึงกลุ่มผู้อ่านที่กว้างขึ้นกว่าเดิม และทำให้เว็บไม่ถูกจำกัดว่าเป็นเว็บวัยรุ่นอย่างเดียว แต่เป็นเว็บที่คนทุกวัยสามารถเข้ามาหาข้อมูลได้ แต่ก็ต้องยอมรับว่าการแข่งขันในยุคนี้หนักหน่วงมากจริง ๆ หลายเว็บในยุคเดียวกับ MThai ค่อยๆ หายไปจากแวดวง เพราะไม่สามารถแข่งขันกับ Facebook หรือ YouTube ได้ แต่ MThai ยังคงอยู่ เพราะเขาเลือกที่จะไม่สู้ในสนามเดียวตรงๆ แต่เลือกสร้างเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ทำให้คนยังอยากเข้ามาใช้งาน อีกสิ่งที่น่าสนใจคือ MThai เริ่มพัฒนาแนวทางการทำ เอส อี โอ เพื่อให้คอนเทนต์ของตัวเองติดอันดับใน Google Search เพราะในยุคนั้นพฤติกรรมของผู้ใช้อินเทอร์เน็ตเริ่มเปลี่ยนจากการพิมพ์ชื่อเว็บเข้าโดยตรง มาเป็นการค้นหาผ่าน Google ซึ่งหมายความว่าถ้าเว็บไหนไม่ติดอันดับค้นหา ก็มีโอกาสที่จะถูกลืมได้ง่าย ๆ การที่ MThai ปรับตัวด้านนี้ทัน จึงช่วยรักษาการเข้าชม traffic ไว้ได้อย่างดี และเมื่อกระแสโซเชียลมีเดียเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ MThai ก็เลือกที่จะไม่มองข้าม แต่กลับเปิดเพจ Facebook ของตัวเอง และสร้างคอนเทนต์ให้เข้ากับพฤติกรรมการเสพข่าวบนโซเชียล เช่น คลิปสั้น ข่าวสรุปเร็ว และบทความไวรัล สิ่งนี้ช่วยให้ MThai ไม่ได้พึ่งพาแต่ traffic จากเว็บอย่างเดียว แต่ยังสามารถใช้โซเชียลดึงผู้ใช้กลับเข้ามาที่เว็บได้ สรุปแล้วในยุคที่การแข่งขันสูงที่สุด MThai ยังคงยืนหยัดได้เพราะ สาม ปัจจัยหลักคือ การปรับตัวด้านเทคโนโลยี ไม่หยุดพัฒนาเว็บและแอปให้ทันกับพฤติกรรมผู้ใช้
การสร้างคอนเทนต์เฉพาะตัว เน้นคอนเทนต์ที่มีความเป็นไทยและเข้าถึงง่าย และการสร้างแบรนด์ที่แข็งแรงทำให้ชื่อ MThai มีคุณค่าในใจผู้ใช้เสมอ ทั้งหมดนี้ทำให้ MThai ไม่ได้ถูกกลืนหายไปเหมือนเว็บรุ่นเก่าๆหลายแห่ง แต่กลับสามารถรักษาตำแหน่งของตัวเอง ในฐานะหนึ่งในเว็บบันเทิงออนไลน์ที่คนไทยจดจำมากที่สุด
ถ้าเรามองเส้นทางของ MThai.com ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน เราจะเห็นได้อย่างชัดเจนว่ามันไม่ใช่แค่เว็บหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วดับไปเหมือนกับอีกหลายเว็บในยุคอินเทอร์เน็ตบูม แต่ MThai กลายเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรมดิจิทัลในไทย สิ่งที่ MThai สร้างไว้ไม่ได้มีเพียงแค่การนำเสนอข่าวบันเทิง หรือการให้บริการดูหนังออนไลน์ แต่คือการปลูกฝังพฤติกรรมการเสพสื่อออนไลน์ให้กับคนไทยทั้งประเทศ ก่อนที่ใครจะรู้จัก Netflix ก่อนที่ YouTube จะเข้ามาครองตลาด ก่อนที่ Facebook จะเป็นศูนย์กลางข่าวสาร คนไทยหลายล้านคนเรียนรู้การดูหนังผ่านเว็บครั้งแรกจาก MThai เรียนรู้การแชร์คอนเทนต์จาก MThai และเรียนรู้ว่าการเข้ามาออนไลน์ไม่ได้มีแค่การทำงานหรือค้นหาข้อมูล แต่คือการสนุกไปกับโลกดิจิทัล ในมุมของเทคโนโลยี MThai อาจไม่ได้เป็นผู้พัฒนาแพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่ระดับโลก แต่ในมุมของผู้บุกเบิกการใช้งาน MThai คือผู้จุดประกายที่ทำให้คนไทยก้าวเข้าสู่โลกดิจิทัลได้เร็วขึ้น หลายคนจำได้ว่าการได้ดูหนังตัวอย่างออนไลน์ครั้งแรกผ่าน MThai คือความตื่นเต้นที่ไม่มีวันลืม การได้เข้าไปโหวตดารา หรือแสดงความคิดเห็นในฟอรัม คือการสัมผัสประสบการณ์คอมมูนิตี้ออนไลน์ครั้งแรก ๆ ของชีวิต สิ่งเหล่านี้บอกเราว่า เทคโนโลยีไม่ใช่เรื่องของโค้ดหรือเครื่องจักรเท่านั้น แต่คือเรื่องของผู้คน และ MThai เข้าใจจุดนี้ดีกว่าใคร เขาไม่ได้ขายเทคโนโลยี แต่เขาขายประสบการณ์และความรู้สึกที่ทำให้คนอยากกลับมาใช้งานซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อกาลเวลาผ่านไป โลกออนไลน์ก็ยังคงเปลี่ยนแปลงเสมอ วันนี้เราอาจจะมี TikTok Instagram Netflix Disney Plus และแพลตฟอร์มอีกมากมายที่เข้ามาแย่งชิงเวลาและความสนใจของผู้ใช้ แต่ถ้าเราย้อนมองกลับไป จะพบว่ารากฐานพฤติกรรมผู้ใช้อินเทอร์เน็ตไทยหลายอย่าง ถูกปลูกฝังจากยุคของ MThai การเสพข่าวบันเทิง การดูคลิปวิดีโอออนไลน์ การอ่านคอนเทนต์ที่มีทั้งสาระและความสนุก การมีส่วนร่วมผ่านการโหวต การคอมเมนต์ การแชร์ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะ MThai เคยเปิดประตูให้เราเห็นมาก่อนแล้วว่า โลกออนไลน์มันสนุกได้แค่ไหน แม้ในปัจจุบัน ชื่อของ MThai อาจจะไม่ได้อยู่บนปากของคนรุ่นใหม่เท่ากับแพลตฟอร์มโซเชียลยุคใหม่ แต่ในเชิงตำนานและความทรงจำ มันยังคงเป็นหนึ่งในเว็บที่ถูกพูดถึงเสมอ เวลาที่ใครสักคนถามว่า ยุคแรก ๆ ของอินเทอร์เน็ตไทย มีเว็บอะไรที่ดังจริง ๆ ชื่อ MThai จะต้องโผล่มาใน list นั้นแน่นอน สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่า สื่อดิจิทัลไม่ได้วัดกันที่อายุการใช้งานเพียงอย่างเดียว แต่ต้องวัดกันที่ร่องรอยที่มันฝากไว้ในวัฒนธรรมของผู้ใช้ MThai ทิ้งร่องรอยที่ลึกมากพอ ที่จะทำให้มันยังคงอยู่ในความทรงจำแม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปีก็ตาม และถ้าเราลองเปรียบ MThai กับเส้นทางของธุรกิจสตาร์ทอัพในยุคปัจจุบัน ก็จะพบว่ามันเต็มไปด้วยบทเรียนที่สำคัญมากมาย เช่น การรู้จักเข้าใจผู้ใช้จริง ๆ ไม่ใช่แค่ทำเว็บเพราะอยากทำ แต่ทำเพราะรู้ว่าคนต้องการความบันเทิง การกล้าที่จะทดลองสิ่งใหม่ ๆ อย่างการทำวิดีโอออนไลน์ในยุคที่เน็ตยังช้า ถือเป็นการเสี่ยงที่กลายเป็นจุดแข็ง การปรับตัวอยู่เสมอ จากเว็บบันเทิงอย่างเดียว สู่สื่อออนไลน์ที่หลากหลาย รองรับมือถือ และเข้าสู่โลกโซเชียล การสร้างแบรนด์ที่คนจดจำ เพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่ทำให้ MThai อยู่ได้นาน คือชื่อและภาพจำที่แข็งแรง ทั้งหมดนี้คือบทเรียนที่สตาร์ทอัพในยุคปัจจุบันก็ยังสามารถนำไปใช้ได้จริง และนี่แหละครับ คือเรื่องราวของ MThai.com คอนเทนต์บันเทิงและเว็บดูหนังตัวแรก ๆ ของไทย เว็บไซต์ที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่เว็บ แต่เป็นตำนานของวงการอินเทอร์เน็ตไทย ที่ช่วยปลุกให้เราเห็นว่าความบันเทิงในโลกออนไลน์ สามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้จริง ๆ ขอบคุณที่รับชมจนจบครับ ถ้าชอบเนื้อหานี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม EDD Channel ไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและเทรนด์ใหม่ๆ ในโลกเทคโนโลยี แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ